อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @pk24 อย่าลืม @pk24
แมนยูรอลุ้น เป๊ปแจงเหตุ แมนซิตี้ไร้7แข้งรวมฮาแลนด์ในเกมแพ้เบรนท์ฟอร์ด ก่อนนัดชิง FA คัพกุนซือแมนซิตี้เผยเหตุไร้7แข้ง ก่อนแพ้พรีเมียร์ลีกนัดปิดฤดูกาล เป๊ป กวาร์ดิโอลาผู้จัดการทีมแมนซิตี้ให้สัมภาษณ์หลังจบเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดปิดฤดูกาลที่บุกไปพ่ายกับเบรนท์ฟอร์ด 1-0 ก่อนลุ้นแชมป์ที่ 2 ในฤดูกาลนี้ที่จะเจอกับแมนยูไนเต็ดในศึก FA คัพรอบชิงชนะเลิศวันเสาร์ที่ 3 มิถุนายน แมนซิตี้เปลี่ยนผู้เล่นถึง 7 ตำแหน่งจากเกมเสมอไบรตัน 1-1 เมื่อกลางสัปดาห์ รวมถึงเออร์ลิงฮาแลนด์ดาวซัลโวพรีเมียร์ลีก 36 ประตู ที่มีชื่อเป็นแค่ตัวสำรองแต่ไม่ถูกส่งลงสนาม และเปลี่ยนเพียงแค่คนเดียวก็คือเชชาว ดาวรุ่งวัย 19 ที่ลงไปแทนนาธานอาเก้นาทีที่ 63 ก่อนแพ้เบรนท์ฟอร์ดส่งท้ายซีซั่น นั่นทำให้แฟนแมนยูแอบลุ้นว่าแมนซิตี้มีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บรบกวนหลายคนหรือไม่ หลังจากต้องกรำศึกหนักและมีลุ้นแชมป์ 3 รายการ ทั้งพรีเมียร์ลีก FA คัพและยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก แต่เป๊ปก็ชี้แจงว่า และมีผู้เล่น 4-5 คนที่มีอาการเล็กน้อย ไม่ใช่อาการบาดเจ็บรุนแรง แต่พวกเขาก็เจ็บอยู่บ้าง คนที่ไม่ได้ลงเล่นและไม่มีชื่อ พวกเขาเหนื่อยมากจริงๆ ทั้งร่างกายและจิตใจ เมื่อวันก่อนพวกเขาดูเหนื่อยไปหน่อย แต่มันก็ไม่ใช่ปัญหาใหญ่ คงคิดว่าพวกเขาจะพร้อมสำหรับการฝึกซ้อม และเราจะได้เห็นพวกเขาในอีก 3 วัน และนั่นคือเหตุผลว่าทำไมวันนี้จึงสำคัญมาก ที่ได้เห็นนักเตะเหล่านี้และรู้ว่าพวกเขาเป็นยังไง ในการเล่นรอบชิงชนะเลิศ FA คัพกับแมนยู เราต้องใช้ผู้เล่นที่รู้สึกว่ามีสภาพที่ดี ไม่ใช่เพราะพวกเขาผ่านการเล่นมาแล้วหลายนาที ส่วนการแพ้เบรนท์ฟอร์ดในเกมนี้ ผมไม่คิดว่าจะส่งผลต่อความมั่นใจ เทนฮากสะกิดแมนยูต้องลงทุนมากกว่านี้เพื่อกลับมาครองความยิ่งใหญ่ เอริกเทนฮากนายใหญ่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่มาอันดับ 3 ในศึกพรีเมียร์ลีกออกมากระตุ้นบอร์ดบริหารสโมสรให้กล้าลงทุนในตลาดซื้อขายมากกว่านี้ เพื่อพาทีมกลับมาสู่ยุครุ่งเรืองอีกครั้ง แมนยูจบซีซั่นด้วยการคว้าโควต้าไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาลหน้า จากการได้อันดับ 3 ของตาราง โดยเกมสุดท้ายพวกเขาเปิดบ้านเอาชนะฟูแล่มไปได้ 2-1 เทนฮากให้สัมภาษณ์หลังจบเกม โดยเชื่อว่าแมนยูกำลังมาถูกทางแล้ว แต่ก็ต้องการการลงทุนที่มากกว่าเดิม เพื่อยกระดับให้ทีมกลับมายิ่งใหญ่ในซีซั่นหน้า เรามาถูกทางแล้ว แต่ยังไม่ใช่จุดที่เราต้องการ มันยังเหลือเส้นทางอีกยาวไกล ทีมชุดนี้และนักเตะแต่ละคนมีศักยภาพทั้งนั้น เราแสดงเห็นระหว่างซีซั่นว่าเรามีการพัฒนาไปแค่ไหน นี่ถือเป็นคำชื่นชมสำหรับโค้ชและผู้เล่นทุกคน เราทำงานกันอย่างหนัก แต่เราก็ต้องมีการลงทุนด้วย สโมสรรู้ถ้าคุณต้องการติดท็อปโฟร์และอยากมีลุ้นแชมป์ในลีกที่แข็งแกร่งเช่นนี้ คุณต้องกล้าลงทุน มิฉะนั้นคุณก็จะไม่มีโอกาสเพราะสโมสรอื่นก็กำลังทำแบบนี้เหมือนกัน แฮร์รี่ แม็กไกวร์กองหลังกัปตันทีมแมนยูไนเต็ดออกมายืนยันว่าทีมกำลังก้าวไปในทิศทางที่ถูกต้อง หลังเอาชนะฟูแล่มได้ในนัดเปิดฤดูกาล 2-1 พร้อมคว้าอันดับ 3 ในศึกพรีเมียร์ลีก สิ่งสำคัญคือเราต้องคว้าชัยชนะให้ได้เป็นอันดับแรก การเล่นในโอลด์แทรฟฟอร์ดในวันสุดท้าย บรรยากาศมันสุดยอดมาก และเป็นเรื่องดีที่ได้ส่งแฟนบอลกลับบ้านด้วยความสุข เรารู้สึกเหมือนว่าเราเหนือกว่าในเกม เราเสียประตูจากลูกตั้งเตะ แต่การเซฟจุดโทษก็เป็นจุดสำคัญของเกม และผมคิดว่ามันปลุกเราได้จริงๆ การจบอันดับ 3 มันชัดเจนว่าเป็นการก้าวไปในทิศทางที่ถูกต้อง เรายังมีงานอีกมากที่ต้องทำเพื่อไปสู่จุดที่เราต้องการ ฤดูกาลที่แล้วตกต่ำมาก เป็นเรื่องดีที่ได้เห็นทีมก้าวหน้า เราต้องการเล่นฟุตบอลและลงตัวจริง ฤดูกาลนี้ค่อนข้างน่าหงุดหงิด เพราะผมได้รับบาดเจ็บและป่วยหลายครั้ง ผมไม่ได้เป็นตัวเลือกที่จะลงเล่นตัวจริงตั้งแต่เกมกับเซบีย่า ผมต้องทำให้แน่ใจว่าผมพร้อมเมื่อถูกเรียกตัว ผมมีความเชื่อมั่นในตัวเอง เรามีเกมใหญ่ และนั่นคือสิ่งที่ผมโฟกัส มันเกี่ยวกับการขับเคลื่อนสโมสรไปข้างหน้า ผมมีความรับผิดชอบที่ยิ่งใหญ่ ทั้งในและนอกสนาม